ร้านกาแฟลูกระเบิดเมืองปากซอง สวัสดีครับ สบายดีชื่ออะไรอ่ะ
สบายดีค่ะ ชื่อหญิงค่ะ
หญิงนักเรียนชั้นอะไร
มสองค่ะ
มสองเอ่อโรงเรียนชื่อ
ลาวเวียดค่ะ
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนลาวเวียดค่ะ
โรงเรียนลาวเวียด ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
สวนสวนหลักเมืองค่ะ
สวนหลักเมือง เราเราไปดูซิไปเดินไปดูซิมา ดูไปดู อ่า เดินเดินไปดูซิอ่าสวนสวนหลักเมืองอ๋อ เข้าไปดูได้ไหม
เข้าได้ค่ะ
ไปดูได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าไปไปพาพาพี่ไปดูหน่อย สวนหลักเมือง แขวงเซกอง
ค่ะ
แขวงเซกอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ แขวงเซกอง แม่ค้าปลาที่เมืองปากซอง เอาปลามาจากที่ไหนครับเนี่ย ปลาเอามาจากที่ไหนครับ
มาแต่เหนือ
เหนือ
สองโลปลาย
เอามาจากเมืองอะไรครับ
อานาเอามาแต่เมืองปากกระดิ่ง
เมืองปากกระดิ่ง ปลาเมืองปากกระดิ่งอ่า
เอาออกซ้ำสองโล
ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
โลละแสนแสนกีบ
หนึ่ง หนึ่งกิโลแสนกีบ ขอบคุณมากนะครับ ปลาเมืองปากกระดิ่ง เอามาขายที่ปากซอง กิโลละแสนกีบ
สองร้อยบาท
เป็นเงินไทย
สองร้อยบาท
สองร้อยบาท ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก พี่น้องลาว
หอนอะไรค่ะโลปลายอะไรค่ะ
หมูป่า หนึ่งกิโล เก้าหมื่นห้าพันกีบ หมูป่าสดสด หนึ่งกิโลเก้าหมื่นห้าพันกีบ ทางด้านนี้เป็นเนื้ออะไรเนี่ย
กินว่า
ชิ้นงัว ชิ้นงัวราคาเท่าไหร่
ข้าวที่มากัน
เก้าเก้าหมื่นห้าพันกีบ
อืม หาสิ้นมัดยังแต่กระดูกกระดูกโลหะสิบ
เมืองดักจึง
โล
แขวง
สิบเก้า
แขวงเซกอง ร้านขายสมุนไพรเมืองดักจึง อันนี้อะไรครับเนี่ย
เห็ดลินจือ
เห็ดหลินจือ
แมนบองเรา
อันนี้เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าห้าสิบ
ห้าสิบกีบ
ห้าห้าสิบห้าสิบพันกีบ
แมน
ห้าหมื่นกีบ และอันนี้ขายยังไงโสมดักจึง
แปดสิบ แปดสิบ
กิโลหนึ่งกิโลหนึ่งแปดหมื่นกีบ หนึ่งกิโลแปดหมื่นกีบโสมดักจึง อันนี้น้ำผึ้งป่าหรือน้ำผึ้งเลี้ยง
น้ำเพิงปลา
น้ำผึ้งป่าขายกิโลเท่าไอ้ขายขวดเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
น้ำผึ้งป่าขวดละหนึ่งแสนกีบ
แสนกีบ
น้ำผึ้งป่าโสม โสมดักจึง
เราก็วิ่งพอเข้าโทมเราก็วิ่งเข้า
มันจำเป็นอ่ะ
เข้าอนุวงศ์
อนุวงศ์
อนุวงศ์แล้วก็
ไอพี่แอบถ่ายผมนะ
ใครต้องแจ้งก็ค่อย
เราเรา
เดี๋ยวจะปรับเลยนะจะบอกให้ไม่ขออนุญาตผมอ่ะ
ว่าไป แต่ว่าก็สาหัสนะแถวนั้นน่ะนั่นนั่นมันรถ
จากท่าโทมแล้วมามาหินเหือไปได้ไหม
รถจีนเยอะรถจีนมาเยอะ
ไม่ได้หรอกไกลเกิน
ถ้าถ้าโทมแล้วมาอะไรนะอนุวงศ์เหรอ อนุมาถ้าโทมมาอนุวงศ์ฝุ่น
สั่งอันนี้
โอเคโอเคเอาข้าวเปล่าเอาข้าวเปล่าสามเลยนะไอ้หนูไม่ใช่
ฝุ่นเยอะ
นี่สั่งอันนี้เอามากี่อันนะ
กินด้วยกันเลย เราสั่งแบบนี้แหละ
แล้วเหมือนเขาไปเวียงนั่นน่ะ
เออโอเคโอเค
เออเอา เอออย่างเงี้ย แหละ
very good very good
นี่
ขอขออีกอันนึงอันโน่
ฮะ
เหมือนเหมือนที่วันนั้นน่ะ
พูดมาพูดภาษาเวียดก็ได้
กำลังกินข้าวกัน
เหมือนเหมือนวันนั้นน่ะ
เออเอากำลังกินข้าวกันอันนี้ร้านอาหารเวียด
เฮีย
เออร้านอาหารเวียด
มัน มันอยู่ชายแดนมันอยู่ชายแดนเวียด
อร่อยแซ่บแซ่บ ตอนนี้
พิซซ่าพิซซ่า
ครับ ตอนนี้ไกด์นำทางกับที่ปรึกษากฎหมายของผมก็กำลังทานอาหารกัน ทานมื้อเที่ยงตอนบ่ายสามละ กำลังทานข้าวกัน
เราเราจะเที่ยวถึงอายุเจ็ดสิบเลย ตอนนั้นใช้รถยนต์ละ
อันนี้ก็ทนาย
ใช่ไหม
ทนายจุมพลทริปนี้ก็มีปัญหานะครับ คือมีปัญหาหลายอย่าง วันเช้านี้ก็ลืมพระ เช้านี้ลืมพระไว้สี่สิบกิโล
ล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท
ต้องบึ่งรถกลับไปเอา บึ่งรถกลับมา จากเซกอง จากเซกองไปไอ้ท่าแตง สี่สิบกว่าหลักไปกลับลืมพระ แล้วก็ เมื่อสองสามวันก่อนก็ถูกคนไทยหลอกขาย หลอกขายหน่อไม้ไผ่หวานอีก กลับไปต้องพึ่งทนายพึ่งศาลให้ชี้ดำชี้แดงกันละ ใครใครต้มตุ๋นใครกันแน่ ที่นี่เมืองดักจึง ที่นี่เมืองดักจึง